แบบ
นั่งนั่งเอาไหน
ไหนเอ่ยไหนเอ่ยสวัสดีค่ะมหาสมปองครับสวัสดีครับ
นั่งโชว์
อาจารย์สมปองครับสวัสดีครับ
เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องมายิ้มไม่ต้องมาหวานเสน่ห์เขาจะแต่งงานแล้ว
แบงค์สอนอะไรนะเมื่อกี้แบงค์อะไรนะ
แต่งปลายปี
แบงค์อะไรนะเมื่อกี้
แบงค์สอนค่ะ
ก็คือแบงค์สอนรามนั่นเหรอพูดง่าย
ใช่ค่ะแต่เขาเขียนว่าแบงค์สอนอุ้ย
ๆอ๋อ แบงค์สอนเฉยๆ มีมีแต่แบงค์อดิศร
อันนี้ก็เป็น เป็นพระเอกหรือเป็นดาวร้ายที่อยู่นานมากยี่สิบเอ็ดปีของนี้ดอกดินนะคะ จ้ะ
อืมสวัสดีครับโอ้ยมหาสมปองครับมหาสมปองมีโอกาสจะไปชมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่นชมครับชื่นชมครับชอบมากเลยครับ
ยัง
โอ้
หัวหน้ายังไม่มา
ไม่เห็นขึ้นเลยพี่ไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะมันมีแต่อันอื่นอ่ะ แบงค์สอนแบงค์มีคอควายกรันไหมอ่ะ
มีสอนสอนแบงค์เขามีคอควายกะลันปะมีเนาะบ้านบ้านบ้านฟ้าสอนแบงค์อะ
สอนแบงค์หรือแบงค์สอนเอาดีๆ
เออแบงค์สอนใช่ไหม
แบงค์สอน จะได้ไปดูใช่ไหม
เขาเขาไปดูนะอาจารย์
ไม่มันขึ้นมามันไม่มีเนี่ยมีแต่แบงค์อดิศรใครก็ไม่รู้ไม่เจออ่ะ
เหรอ ไม่เจอไง
ไม่เจออ่ะทำไงดี
อันนี้นี่ก็นางเอกปอยยังไม่มา
สวัสดีค่ะ หาสมปองลูกหาสมปองสวัสดีค่ะโอ้ยเด็กรุ่นนี้จะรู้จักเราไหมเนี่ย มีโอกาสจะไปชมนะคะ ลิเก
น้องปอยยังไม่มาค่ะ
ปอยเคยเห็นแต่ในสื่อ
ตรงนี้ที่ของแบงค์แบงค์ยังไม่มา
กดเข้าไปมีแต่ข่าวแบงค์เฉยๆอ่ะไม่มีช่องแบงค์อ่ะแบงค์สอนไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ มี
อาจารย์ถ้าถ้าถ้ายังไงก็ สะดวกหรือว่างมาได้นะเพราะว่า จะมีของรายการนู้นรายการนี้เขามาทำกันที่นี่อะค่ะ
ได้ครับเดี๋ยววันที่สิบหกผมน่าจะต้องไปต่างจังหวัดแต่เดี๋ยววันอื่นผมตามดูครับวันไหนต้องได้ดูอย่างน้อย
ได้
สี่เดือนครั้ง
หมายถึงลิเก
ใช่ครับอืมที่ไหนเป็นอะไรเขาเป็นมุก
นึกว่าหมอลำ
หมอลำหมอลำก็จะดูสองโอ้สวัสดีครับมหาสมปองครับสวัสดีครับ
อาจารย์
โอ้
นี่ก็เป็นครูครูสอนนาฏศิลป์
ผมก็
โอ
ก็มาเล่นลิเก้
สุดยอดเลยสุดยอดเลยอ่ะพี่พี่อรชรเคยเล่นลิเกมาก่อนไหมครับหรือว่ามาเริ่มที่นี่เลย
เล่นค่ะเล่นลิเกมาก่อน
อ๋อเหรอ
ก็อยู่กับน้านงอะค่ะ
ไม่รู้ใครพี่
เล่นอยู่กับน้านงเชิญยิ้มอะน้านงก็เป็นลิเกแหละ
น้องอะไร อืม
เดี๋ยว
ใช่
ครับครับครับ
เรียกรถยัง
สุดยอดเลยอ่ะ
เรียกรถหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวให้เตรียมตัวเนาะ
ฮะ
จ้า
คนประมาณเท่าไหร่ครับคนเต็มตลอดไหมพี่อรชรคนเต็มตลอดไหม
อาจารย์ อะไรนะคะ
ไม่อ่านเม้นต์เลยค่ะน้ำผึ้งแพงเพราะน้ำตาลก็ราคาอ่านแล้วนะคะเขาบอกผมไม่อ่านเม้นต์ผมเลยอ่านให้เขาแล้ว พี่อรชรเอ่อ เมื่อกี้ผมถามเลยผมเลยลืมเลย เยอะไหมคนเยอะตลอดคนเต็มตลอดไหมนึกออกแล้ว
ทุ่มหนึ่งแล้วอยู่ อ่ะคนคนก็คนดูเยอะนะ
ภาษาอังกฤษก็บอกภาษาอังกฤษ
จะโป๊ะดู
แบงค์สอนภาษาอังกฤษ คนเยอะตลอดแหละศรรามน้ำเพชรไม่เคยเห็นคนน้อยทุกที
ใช่ค่ะก็เก้าอี้เต็มทุกทุกทุกงานแล้วก็ยืน เก้าอี้เป็นพันอ่ะพันพันกว่าตัว แล้วก็คนรอบนอกก็
อืม
อย่างเงี้ยแน่นเลยอะ
โอ้ต้องฝึกภาษาอังกฤษนะพี่แบงค์สอนภาษาอังกฤษแบงค์สอนภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ อ๋อแบงค์แบงค์สอนภาษาอังกฤษเหรอใช่ค่ะแบงค์สอนภาษาอังกฤษ
B B A N K S O R N นะใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้ถ้ามีโทรศัพท์อีกเครื่องนะครับติดตามแบงค์ศรรามก็
นะ เอาไป ดูอาจารย์เข้าไปดูนะ
B A N K S O R N เดี๋ยวบ้านฟ้าประมาณสามทุ่มตีง่ายสามทุ่ม
ใช่ค่ะก็จะมีลำโชว์
อ่า
จะมีลำโชว์แล้วก็ออกแขกหน้าเวทีเสร็จแล้วก็ ลิเกก็เริ่มเริ่มแสดง
โอ้สุดยอดเลยอ่ะนี่ต้องไปแต่งตัว หรือยัง
จะมาเล่นด้วยเหรออาจารย์
ผมขึ้นไปยิงสักสามมุกห้ามุกเจ็ดมุกได้ไหมล่ะ
ได้
ผมเตรียมมุกไปเล่นแบบเจ็ดมุกอะไรเงี้ยได้ไหมไม่ต้องเอาค่าตัวผมไปแจมเฉยๆ มันจะเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตที่พี่อรชร
อาจารย์ขอแคปหน้าจอหน่อยนะ
เวทีสอนราม เขาตอนนี้เขาแซวผมว่าไม่อ่านนะอ่านเม้นอ่านเม้นซะหน่อยนะครับอ่านเม้นซะหน่อย แบงค์สอนภาษาอังกฤษค่ะบ้านฟ้า โอ้มีคนพิมพ์มาบอกเพียบเลยอ่ะอาจารย์ภาษาอังกฤษค่ะแบงค์สอนแบงค์สอนโอ้ยเขาอ๋อที่เขาบอกให้ผมอ่านเม้นก็คือเขาพิมพ์มาบอกเยอะแยะเลย โอ้แสดงว่าเป็นแฟน ศรรามน้ำเพชรกันทั้งหมดนะเนี่ย โอ้เพียบเลยถึงว่าทำไมเขาแบบอ่านเม้นสิคะอ่านเม้นสิคะเพราะว่าเม้นบอกเต็มเลย
ก็
อืม
ยังยังยังมาไม่เอ้ยวันนี้วันอะไร
วันศุกร์ครับ
น้องไปเรียนหรือเปล่าหรือน้องไปถ่ายหนังหรือเปล่า
วันนี้วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์พี่
วันศุกร์น้องไปถ่ายหนังหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าทุกวันอาทิตย์น้องต้องไปเรียนค่ะ เรียนมหาลัย
เรียน น้องเรียนมหาลัยวันอาทิตย์เหรอฮะ
ก็เพิ่งรับปริญญาโทไปมัน
โอ้
นี่
นี่จะเรียนด็อกเตอร์แล้วเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเขากำลังจะเรียนต่อปริญญาเอกมั้ง
ผมก็จะวนกลับไปเรียนด็อกเตอร์รอบที่สามนะครับไม่จบสักทีเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปเรียนให้จบสักรอบ
เก่งมาก เหมือนเล่นลิเกส่งตัวเองเรียนกันนะคะ
สุดยอดในบ้านแดงก็ศรรามน้ำเพชรค่ะอ๋อบ้านแดงนี่ชื่อศรรามน้ำเพชรภาษาไทยเลย อืมอ่านแล้วนะครับ
จ้ายังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ได้ครับแต่ว่าผมนอนดึกหน่อยผมโพสต์ดึกหน่อยอย่าลืมอ่านนะอย่าลืมไปเม้นนะผมจะได้ตอบนะ
ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวชอนขอแต่งตัวก่อนนะเพื่อมันจะโป๊
ได้ครับ
เดี๋ยวมันโป๊ไปเดี๋ยวเดี๋ยวช่องปิว
ได้ครับสวัสดีครับขอบคุณพี่จอน
ดีค่ะอาจารย์มา
สวัสดีครับโอ้ย น่ารักมากเลยครับพี่อรชรก็ไม่ได้เจอกัน สามกดออกไปหรือเปล่า
กดให้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันฮะลองหาดูฮะน่าจะเป็นกลุ่ม จะเป็นกลุ่ม แล้วก็แกเคยไปแข่ง ที่ Workpoint แข่งเกี่ยวกับเนี่ยครับโซเชียลเนี่ยครับ แล้วแกก็เลยให้ผมแบบ เล่นมุกให้อะไรเงี้ยผมก็เลยเอางี้พี่ไม่ต้องแค่เล่นให้หรอกผมไปถ่ายด้วยเลยแล้วกัน ก็ไปถ่ายที่วัดมูลจินดารามครับจำได้แล้วพี่อรชรก็เข้ารอบลึกลึกไม่พอ เป็นแชมป์ด้วยครับตอนที่มีผมอยู่ด้วยตอนนั้นเป็นพระจริงๆด้วยนะเป็นพระมหาสมปองตาลปุตโต กรรมการในรายการก็ทักเอ้าแล้วเอาอาจารย์สมปองมาแสดงด้วยยังไงอ๋อท่านเมตตาท่านจริงๆท่านจะแค่แนะนำมุกเฉยๆแต่ท่านก็เลยอ่ะ อยู่ในนั้นเลยแล้วกัน ผมจำชื่อรายการไม่ได้นะครับเป็นคนที่น่ารักมากครับพี่อรชรครับน่ารักมากๆนะครับอ้าวเคยไปช่วยงานบ้านผมด้วยนี่ที่โรงเรียนบ้านป่าว่าน ตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ วาเลนไทน์ทำอะไรกันบ้างเนี่ยผมถามเชยไปไหมเนี่ย ไปทานข้าวไปดื่มไปดริงก์ไปเที่ยว ไปดูหนังฟังเพลง
ขอคำคมวาเลนไทน์หน่อยค่ะ
คำคมวาเลนไทน์เลยครับ คำคมวาเลนไทน์โอ้โหผมโพสต์ไปเยอะเลยนะไม่อ่านนะเราอ่ะไม่ติดตามอ่ะ น้อยใจแล้วเนี่ย
ไม่ได้ติดตามบ้านฟ้า
บ้านฟ้าสิติดตามสิสิบสามโพสต์อ่ะ จนทีมงานตอนนี้ขอร้องแล้วความรักก็เหมือนกัญชา แรกๆก็ฮาหลังๆเริ่มหลอน เอาแบบฮาแล้วกันเนาะ นะแล้วผมก็ไปถามคนว่าวาเลนไทน์นี่อยู่ทีมไหนระหว่างโสดกับมีคู่ ทีนี้ผมไปเห็นใน ในในในโซเชียลเรานี่แหละผมเลยเอามาถามอ๋อมันเป็นสติกเกอร์ ใครอยู่ทีมโสดใครอยู่ทีมมีคู่ เนี่ยอยู่ทีมไหนบอกมาผมก็เลยเอามาเลียนแบบวาเลนไทน์นี่โสดหรือมีคู่สูอยู่ทีมใดว่ามายัดซ่ากุมตาเด้ นะครับ ก็เลยถาม ความรักก็เหมือนแท็กซี่ปฏิเสธทุกทีทั้งที่ยังว่าง ห่มจีวรเขาเรียกเป็นพระห่มผ้าด้วยนะจ๊ะเขาเรียกเป็นห่วง มีคนหนึ่งมาเม้นห่มจีวรเขาเรียกเป็นพระห่มผ้าขาวนะจ๊ะเขาเรียกเป็นศพ ชอบอะเวลาคนมาตอบเม้นแล้วมีต่อมุก มีต่อยอด ความรักก็เหมือนเทียนไขดูสว่างไสวแต่ก็มีน้ำตา บางคนทำตัวเหมือนคนแปลกหน้าทั้งที่เคยแก้ผ้าต่อหน้าเราอืม เคยแก้ผ้าน่าจะเป็นลูกแหละตอนเด็กๆแก้ผ้าต่อหน้าพ่อแม่ โตขึ้นมาวาเลนไทน์แล้วไม่สนใจพ่อแม่เลยทำนองเนี้ย ความรักก็เหมือนกาแฟ แรกๆก็ใจสั่นหลังๆก็ตาสว่าง หลายตัวพอย่อมดูกาแฟอาจจะดำแต่หัวใจคนทำสีชมพู พอใจได้ยังครับ แฮปปี้มีความสุขนะ ก็ทุกครั้งที่โพสต์ก็อยากให้คนมีความสุขครับและทุกครั้งที่ผมอ่านเม้นต์ผมก็มีความสุข ยิ่งคนที่ตกใจ ยิ่งคนที่มาเม้นแบบสนุกสนานน่ะคิดได้ยังไงเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยขอบคุณคุณออฟนะครับ นะครับก็ชอบมวนเนี่ยกันมันว่าให้ผู้อื่นมวนอย่างเดียวสมมติให้คนอื่นให้แต่เขามวนน้ำได้สมมติ นะครับเนาะ สันเขาแรงครับหยังน่าจะเป็นปลาอินทรีของแพรรี่ครับ แล้วก็มีลาบก้อยซ้อยแซครับพี่กรุงกับน้องชิ บ้านพี่ชายที่นับถือกัน นะครับ ก็จริงๆผมจะนอนแต่บ้านเขานั่นนะครับหลังๆจอดรถยาก ก็เลยหาที่นอนใหม่ พี่ประสิทธิ์ก็มีบ้านหลังหนึ่งให้ไปนอนสามชั้น แกไปให้คนไปตัดหญ้าไปล้างไปถูไปเช็ดไปเตรียมอย่างดียังไม่ได้เข้าไปสักวันนะครับเดี๋ยวสักหน่อยก็จะไปพอวันนี้จะไปแกบอกแกอยู่แกอยู่แถวมีนบุรี นะครับก็เลยมา บ้านน้องอีกคนหนึ่งครับที่รู้จักกันสนิทกันสนิทมากตอนนี้ก็น่าจะอยู่ดูอยู่ในไลฟ์นี่แหละครับ แต่ผมจะอยู่เป็นคล้ายๆบ้านผมแล้วครับ สิมาอยู่หลายก็เจ้าของบ้านไปแล้วครับถ้ามากรุงเทพก็คงมาพักที่นี่เพราะบรรยากาศดีมาก โอ้บรรยากาศดีครับดีเนี่ยมองจอดรถกว้างครับในบ้านก็สองสามคันนอกบ้านอีกแปดคันพอละ ดีหลายกล้ากินขนมมาเลยทานได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ปลิวไม่อะไรใช่ไหม
ได้
เห็นอย่างกับระแวงครับ
ไปแล้ว
ขยับตัว โชคดีนะครับ พบกันใหม่ น้องนุ่งไปธุระต่อครับ ซองดูก็จะไปงานแต่ง น้องคนหนึ่งก็ไปพัก ผมก็ว่าจะงีบเอาแรงเท่าไหร่ครับ ตื่นมาก็ไปตะวัน ตะวันสาดแสงแดงกา เจอกันที่พูดได้ใช่ไหมต้องขออนุญาตกันเมียแนมนาละเฮ็ดจังสี่ก็คือว่าบ่ได้กันเมียบัก ตะวันแดงแจ้งวัฒนะเจอกันนะครับประมาณสี่ห้าทุ่มเนาะ ตะวันแดงยิ่งดึกยิ่งดี
เอาแพรรี่ขึ้น
อืม
ไลฟ์แน่จ้ะเขาอยู่กับฟอง
อยู่กับฟอร์ดมั้งถ้าน้องอยากให้ผมเข้าไปไปทักทักแพรรี่หน่อยก็ได้พี่ปองได้อยู่อยากให้เข้าไหม อยากให้เซลไหมล่ะ ดูดูไปดูน้องสิ
เขาไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมน้องไม่รับงานเนี่ยวันเนี้ย แต่ไม่ได้แปลว่าไลฟ์ไม่ไลฟ์นะ รู้แต่ว่าน้องไม่รับงาน รู้แต่ว่าน้องมารับงานครับวันนี้เพราะว่าน้องบอกกับผม ไม่รับงานนะ
จะ พี เค เล่นไหม
มีเคเล่นกันไหมล่ะอวดของใครของมันไหมล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพีพี่ พี เค คน
พี เค กับใครดี
ก็สุ่ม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 ใช่ไหม
สุ่มอีกแล้วเหรอ เอาไหม อยากสุ่ม พี เค กับผมไหม ไม่ได้ พี เค นานละจนจำปุ่ม พี เค ไม่ได้แล้วเนี่ย ปุ่ม พี เค จะปุ่มไหนนะ อืม พี เค พี เค พี เค นี่เขาเรียก พี เค หรือเปล่าเนี่ย
จากซอง
ซ่องลาซ่องไปไปไหน ซ่องดูไปหรือยัง ปุ่ม พี เค จะละไอ้จำไม่ได้แล้ว เข้าหัวใจให้หน่อยนะครับยังไม่ถึงแสนเลยนะครับหกหมื่นแปดพัน เอาสักสองแสนอ่ะไม่น่าจะถึงล้านยากอยู่ พี เค กดปุ่มไหน พี เค ปุ่มไหน พี เค
เดี๋ยวผมจะเดินทางไปงานก่อนนะครับ
ได้ครับแต่คุณต้องกด พี เค ผมก่อนครับกดตรงไหนครับผมจำไม่ได้แล้ว
ก็ จะ พี เค กับใครคนทั่วไปเลยไหม
ทั่วไปเลยครับ
เอาเป็น auto ไปเลยนี่เชิญใครก็ได้เชิญแบบอัตโนมัติเลย
เมื่อกี้กดตรงไหนนี่เหรอ
ใช่ฮะกด
ตรงผู้จัดนี่เหรอ
ผู้จัดฮะเราเป็นผู้จัด
เอ อมา เออมา เออมา
อุ้ยจริงไหมเนี่ยใช่
โอเค
จริงไหมคะ
พี่สมปองรู้จักไหมเนี่ยรู้จักพี่สมปองกับพี่ซองดูเหรอ
<laughs> รู้จัก
โอ้ ขอขอคำคมวาเลนไทน์หน่อยหรือคำพูดตลกตลกวาเลนไทน์หน่อยสักหนึ่งประโยคก่อนที่พี่จะพูดให้ฟังน้องพูดให้พี่ฟังก่อน
<laughs> ไม่พี่เกริ่นมาก่อนเพราะว่านี้ไม่รู้คำคมอะไรเลยเพราะว่าไม่มีแฟน ไม่มีแฟน
เขากลัวเราหรือเปล่า
ไม่ไม่เขาน่าจะแบบพลาดไปเจอ
ไม่เราเป็นเราเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าล่ะ
น้องน่าจะไปกดผิดปุ่มน้องเหมือนกำลังจะพูดอะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี่ยน้องน่าจะลืมข่าว
ลืม ลืมไอ ลืมไอ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์
เต้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้รู้จักผมเหรอฮะพี่เต้
วันที่เจ็ด
ครับผมรู้จักครับอาจารย์
พี่เต้อยู่ที่ไหนยังไงเป็นคนจังหวัดอะไรคะเอาแบบดีน่าจังอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ อยู่ขอนแก่นครับผม
อ้าว ตำบลอำเภอเลยครับ ตำบลอำเภอไหนฮะพี่เต้
ครับผม
คนอำเภอไหนคนอำเภอไหนขอนแก่นน่ะ อำเภอเมืองได้ตี โอ้ของพี่เต้ค้างๆนะของพี่เต้นะ
เป็นที่เน็ต
อืม
เน็ตพี่เขาไม่ดี
เน็ตบอดีเดพี่เต้ พี่เต้เน็ตบอดีออกก็ได้เด้อไอเด้อพี่เต้คาราบาวนะครับโอ้ตั้งแต่ดูคาราบาวมาก็เพิ่งเจอพี่เต้นี่แหละ
คนตื่นทำได้ไหมคะ
คนตื่นทำมีเบอร์ครับท่านมีเบอร์ผม พี่เต้ต้องกดออกก่อนนะพี่เน็ตพี่ไม่ค่อยดีพี่เต้
คนดัง
เน็ตไม่ค่อยดีเต้ไอเน็ตไม่ค่อยดีเต้
ครับผมครับผม
เต้เน็ตไม่ค่อยดี พี่เต้จ๋า กินข้าวแรงไป คุณแพรรี่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้สบายดีมีความสุขมากเลยครับวันนี้ไม่รับงานด้วยน่าจะเต็มเหนียวเลยทีเดียวเชียว กดให้พี่เขาออกยังไงเรากดไม่ได้ใช่ไหมพี่ต้องออกเองใช่ไหม
สามฟอง สามฟอง
พี่เต้จ๋า
ฟอง สามฟอง
พี่เต้จ๋าพี่เต้เน็ตไม่ค่อยดีเลยอ่ะพี่ใช้เน็ตรายวันแน่เลยพี่ หรือไม่ก็เราก็เลือกคนคุยเลยก็ได้เนาะใช่ไหม
ได้ค่ะ
อืม อืม อืม
แยก
คุณอะไรนะเนี่ยคุณอะไรคะ สวัสดีครับ รบกวนหรือเปล่าครับทำอะไรอยู่ครับสะดวกไหมครับ
อ๋อ ไม่รบกวนค่ะ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
นั่งฟังเพลงอยู่ค่ะ
ชื่ออะไรครับพี่อะไรครับเนี่ย
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ
ชื่อน้ำค่ะ อยู่อุดร
อยู่ไหนคุณน้ำอยู่ที่ไหนเนี่ย
อุดรค่ะ
ถึงจับบ่ได้
อื ม
แต่ใจมันรู้